สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่สิริ วันนี้จะพาเพื่อนมาทำพีทมอสที่ทำจาก ดินที่หมักใบไม้เนาะดินหมักใบไม้ และนี่คือดินหมักใบไม้ที่พี่สิริได้หมักเอาไว้ใบไม้ก็ย่อยสลายแล้วใช่ไหมคะจากนั้นส่วนนี้พี่สิริจะนำไปทำเป็นพีทมอสเพื่อไปทำการเพาะ เพาะเมล็ดกล้าพี่สิริจะมาซูมให้เพื่อนดูเนาะนี่ ซูมเด้อ นะ เป็นดินที่ย่อยสลายจาก ใบไม้ เนาะใบไม้ใบไม้วัชพืชและนี่คืออันนี้คือดิน ดินจาก ดินจาก เอ่อ เรียกว่า ดินจากจอมปลวก จอมปลวกนะ จอมปลวกที่ เขา ทิ้งรังแล้วเนาะ เนี่ยมันก็จะมีดินแบบนี้อันนี้คือ ดินที่มี การสร้างรังจาก การย่อยสลายจากน้ำลายของปลวกมีประโยชน์นะคะมีประโยชน์ นะจาวปลวกหรือว่าดินจอมปลวกเนี่ยจะมีประโยชน์ตรงที่เขาจะ น้ำลายของปลวกจะไปช่วย การทำงานขยายของรากเนาะให้ดูดซึมธาตุสารอาหารอินทรีย์ ในดินได้ดีขึ้นนะก็จะทำให้ต้นไม้ โต โตไวนะโตไว ก็ ส่วนพี่สิริเองแล้วที่ที่บ้านสวนเนาะ ก็ได้ใช้ดินจอมปลวก นะไปปลูกปลูกพืชปลูกผักก็งามดีนะคะก็มีจอมปลวกหลายๆที่เนาะที่อยู่ที่บ้านสวน ก็จะทำการ ย่อยแบบนี้เนาะย่อย เอาให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่สิก็จะกรอง อันนี้ก็จะใช้ ตะกร้าเนาะเนี่ย ตะกร้าของขนมจีน ก็จะนำมาร่อนนี่พี่สิริร่อนไปได้ เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็จะนำมาร่อนเพื่อ ให้มันเกิดความละเอียดอีกนิดนึง แล้วค่อยไปนำ เพาะเมล็ดพันธุ์เมล็ดกล้า ส่วนนี้เป็นชิ้นแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะนำไปเป็นดินปลูก ไปใส่ เอาไปเป็นผสมดินปลูก การที่เราเช็คความชื้นอย่างเงี้ย เรา เอ่อ จะนำไปปลูกเลยก็ได้ ไปเพาะเลยก็ได้ แต่ว่า เอ่อ พี่สิริเองก็อยากจะพักดินไว้นะ พักดินไว้ใน ตากแดดนะเนาะ ตากแดดไว้นะ นี่ความชื้นอยู่ในระดับที่พอดีเราวัดอย่างไรเราก็คือเอามากำแบบนี้นะเพื่อน กำแบบนี้ ถ้ากำแบบนี้แล้วเนาะ ดิน ดินที่เราได้ไม่ ไม่มีน้ำนะ น้ำไม่แฉะ มีความชื้นที่เรากำได้แบบนี้ แล้วก็การแตกตัวของดินแบบนี้ แสดงว่า มี มีความชื้นที่พอดี พอดี พอเหมาะที่จะปลูกนะ เนี่ยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้ความชื้นที่พอดี นี่ เราเช็คได้อย่างไรนะ วิถีบ้านๆของพี่สิริเราก็เอามากำแบบนี้นะเพื่อน กำแล้วเราปล่อย ถ้าดินของเราเป็นก้อนแบบนี้ ไม่มีน้ำแฉะนะ แล้วเรากดแล้วมันบีบ บีบตัวแล้วมันแตกละลายแบบนี้ แสดงว่าดินมีดินที่เราพร้อมที่จะปลูกเนี่ย ต้องอยู่ได้ ได้ความชื้นที่พอดี สำหรับพี่สิริเองเนาะ ก็มีวิธีการทำพีทมอสใช้ ขี้เลื่อยเนาะ ทดแทนพีทมอส พี่สิริก็นำมาแชร์เนาะที่บ้านสวน ใครจะใช้วิธีนั้นก็ได้ หรือถ้าใครไม่มีเรามีใบไม้ที่หมักเนาะ หมัก สะ เอ่อ ที่ทับถมสะสมกันมานานนะ เราก็ไปเอาใบไม้ที่ย่อยสลายนั่นแหละมาทำพีทมอสก็ได้ เพราะใบไม้ที่ย่อยสลายแล้วก็เป็นดินนะเพื่อน กลายเป็นดินหมดนะ ถ้าธาตุพวกนี้นะ ไม่ว่าจะเป็น แม้กระทั่งมนุษย์สัตว์นะ ที่เป็นธรรมชาติใบไม้ นะ เมื่อ หมดสิ้นอายุไขเนาะ หมดสิ้นอายุไขทุกอย่างจะย่อยสลายกลายเป็นดินนะ เป็นขี้เถ้าแล้วก็เป็นดินเนี่ย อันนี้คือธรรมชาติของใบไม้ที่เขาย่อยสลายแล้วก็เป็นดินนะ ส่วนมนุษย์เราเองนะ เมื่อเรา หมด หมดแรงหมดลมแล้วนะ ถ้าไม่มีคนนำเราไปเผาเนาะ ไม่ มันก็เน่าเปื่อยนะ เน่าเปื่อยนอนชอนชัยนะ จากที่ร่างกายเรามีทั้ง เอ่อ เนื้อหนังมังสา นะ ลมธาตุอากาศอยู่ทั้งหมดในตัวเราก็กลายเป็น ดิน กลายเป็นดินนั้นเพื่อน จากย่อยสลายแล้วทุกอย่างเน่าเปื่อยแล้ว ก็กลับกลายไปเป็นดินนะ เห็นไหมคะ ทุกอย่างกลายเป็นดินหมดนะ นี่คือกลับสู่ดิน เพราะฉะนั้น ดินเนี่ยมีความสำคัญ ในการปลูกนะ วันนี้เราพูดเหมือนเรื่องซีเรียสนะ แต่จริงๆแล้วพี่สิริพาเนาะทำพีทมอสเนาะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นสัจธรรมธรรมชาตินั้นเพื่อนนะ ไม่ต้องไม่ต้องวิตกกังวลนะ เพราะยังไงทุกคนตายแน่ๆนะ ไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ก็ตายแน่ๆกำหนดเอาไว้ว่าตายแน่นอนนะแต่ตายแบบที่เราต้องมีสติเนาะมีสติที่เราจะรู้ รู้ว่าเกิดแก่เจ็บตายเนาะเมื่อเกิดมาแล้วสังขารนี้อนิจจังเนาะต้องตายนะ ก็ไม่จะไปกลัวความตายนะตอนนี้ที่เราอยู่เราก็ทำให้ดีที่สุดทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ นี่ พร้อมปลูกแล้วนะคะพร้อมพีซเป็นพีทมอสที่พร้อมปลูกแล้วคราวนี้พี่สิริก็ จะพาเพื่อนไปปลูกเด้อ จากพื้นที่ตรงนี้เนาะ ก็เป็นที่ว่างอยู่พี่สิริก็จะเพาะ วันนี้นะเพาะเมล็ดกล้า อันนี้เป็นเป็นเป็นพื้นเป็นพื้นดินเนาะไม่ได้พี่สิริไม่ได้ใช้ กระบะเพาะนะที่จะทำพีทมอส พื้นที่ตรงนี้มันก็เป็นดินเนาะเป็นดิน แล้ว พี่สิริก็ พื้นดินตรงเนี้ยมันก็จะมีดินหมักใบไม้อยู่แล้วนะคะ นี่เป็น เมล็ดพันธุ์ของมะเขือเทศ ที่พี่สิริซื้อมาทานนะ ซื้อมาทานแล้วนะ แล้วก็พี่สิริไปล้างเมล็ด ล้างเมล็ดออกนี่ จะเหลือเมล็ดเยอะแยะ ถ้าใช้เมล็ดพันธุ์แบบนี้นะเพื่อนๆจะงอกไวมากนะ จะงอกไว นะนี่ เหมือนที่พี่สิริทำที่บ้านสวนเนาะ กับมะระ งอกเร็วมากนะเพื่อนๆ อ่ะ นี่เมล็ดพันธุ์เยอะแยะ คราวนี้ เอ่อเดี๋ยว พี่สิจะทำเป็นร่องเนาะ เนี่ย เป็นร่องเพื่อจะ เพื่อจะใช้ เมล็ดพันธุ์โรยลงไป นะ ไม่ต้องลึกหรอกเพราะว่า เดี๋ยวเราก็ ใช้เป็นร่องเล็กๆแบบนี้ นะ เนี่ย ถ้าอันนี้สำหรับคนที่มี มีพื้นที่นะ มี มีพื้นที่มีแปลง นี่ เสร็จแล้วพี่สิก็จะใช้พีทมอส ที่พี่สิริเป็นร่อนมา โรยลงไปในร่องเนี่ย โรยลงไป ใครที่มีแปลงปลูกเนาะ ทำแบบนี้ก็ได้นะเพื่อน นะ จะมีเสียงรบกวนเพื่อนๆหน่อยเนาะ เพราะว่า จะมีงาน มีงาน ทำงาน เอ่อ ต่อเติมเนาะ อยู่ที่ข้างๆบ้านที่พี่สิริ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ หนึ่ง สอง สาม คราวนี้เมล็ดพันธุ์นี่ นี่นะ เมล็ดพันธุ์ พี่สิริก็จะใช้ ใช้โรยลงไปแบบนี้ เนี่ย โรยลงไปเราก็กะประมาณเนาะ ไม่ต้องให้ ให้มันเยอะมาก เพราะว่ามันจะ มันจะถี่ไป เหมือน คือ เราก็อย่าไป ให้มันเยอะเกินไปเนาะ ให้มันห่างๆ สี่ห้า เมตร เราก็เผื่อไว้เผื่อมันไม่งอก นะ เสร็จแล้ว เนี่ย หนึ่งแถวใช่ไหม พี่สิก็จะพีทมอสโรยลงไปอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็งอกเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์เขาก็งอกขึ้นมาเอง คราวนี้จะงอกเยอะแยะเลยเพื่อนๆนะ งอกเยอะแยะ อันนี้จะไปโต เขาก็จะไปโตอยู่ในช่วงอีกสามเดือนเนาะ อีก อีกสามเดือน อีกสามเดือนก็กรกฎาสิงหากันยา นะ กันยาตุลาประมาณนี้นะ ก็จะเข้าช่วงที่แบบอากาศ อากาศเย็นเนาะ เนี่ย อากาศเย็น มะเขือเทศก็ จะออกลูก อันนี้พี่สิริก็เดี๋ยวพี่สิริก็จะต้องกลับไปที่บ้านสวนนะ กลับไปที่บ้านสวน พี่สิริก็จะ ก็จะไปทำแบบนี้เหมือนกัน ที่บ้านสวนนะคะ เนี่ย เพราะว่าเราก็จะเก็บผลผลิตได้ช่วง ฤดูหนาวพอดีเพื่อนๆค่ะ นะ มะเขือเทศ ก็จะมีราคาดีในช่วงฤดูหนาว เนาะ นี่ก็ สำหรับคลิปนี้นะ พี่สิริเองก็พาเพื่อนมาแชร์เนาะว่าวิธีการทำ พีทมอสเนี่ยมันไม่ได้ยากนะ ไม่ต้องไปมีต้นทุนที่จะไปซื้อ นะ ให้มันเยอะนะ เพราะว่าคน คนที่เป็นเกษตร สำหรับเกษตรมือใหม่นะ คือ ถ้าเราทำแบบไม่มีต้นทุนนะ เราทำแบบไม่มีต้นทุนที่มันสูงมาก นะ เป็นเกษตรเนี่ย มันก็จะมีพลังและกำลังใจ ที่ ที่เราจะ เอ่อ จะเป็นเกษตรนะคะ แต่ถ้าเรามีต้นทุนเยอะนะ ถ้าเรามีต้นทุนเยอะ เราก็ ทำแล้วมันไม่ได้ผลผลิตตามที่เราคาดหวังเนาะ มันก็จะทำให้เราเกิดความท้อนั้นเพื่อน เกิดความท้อกับการ การเป็นเกษตร นี่ดูต้นพริกพี่สิริ ปลูกไว้ในกระถาง จะออกดอกแล้วเพื่อนๆค่ะ นี่ปลูกในกระถางนะ นี่กระถางนี้รากเขาก็จะลงดินนะเพื่อนๆ รากชอนชัยลงไปในดินนะ นี่ เนี่ย ไว้ก็เดี๋ยวเขาก็โตให้เราได้เก็บกินเหมือนกัน อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พี่สิริเองก็พามาทำพีทมอสเนาะ เป็นคลิปที่ ไม่ค่อยมีสาระอะไรเท่าไหร่ แต่สำหรับพีทมอสที่ทำจากดินหมักใบไม้นั้นเพื่อน อ่ะ อยากให้เพื่อนลองทำใช้เองนะ นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะ ถ้าเราทำพีทมอสจากใบไม้เนี่ยนะเพื่อน นะ จากใบไม้ จากดินหมักใบไม้เนี่ย คือดินหมักใบไม้จะมีธาตุสารอาหารเยอะอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ย ไม่ต้องไปใส่ฮอร์โมนอะไรเลยนะ เวลาเพาะต้นกล้า เขาก็จะงอก จะงอกไวนะ รากก็จะขยายและเติบโตได้เร็วนะคะ นี่ ไปแล้วนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ